สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายนนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากลุงพันโคราชนะคะ ไปพี่น้องคะแนวทางของลุงพันโคราชนะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขามาเป็นเลขวิ่งนะคะ เขาเป็นวิ่ง วิ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะเขาเลขวิ่งศูนย์อันนี้เป็นสูตรโบราณนะคะ เขาวิ่งศูนย์เขาอ่าเป็นเลขล่างนะคะ พี่น้องคะเขาตัววิ่งนะคะ พี่น้องคะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ลุงพันเราจับคู่ให้ ศูนย์เก้านะคะแต่ว่าเลขวิ่งของเรานี่มานะคะอ่าเราให้ล่างเลยนะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะแอดก็เลยได้ติดตามสำหรับแนวทางของลุงพันโคราชค่ะได้มาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องซิมีตัวใดแน่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> มาติดตามคือเก่านะคะ
แหมงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่เลขวิ่งเดินสองงวดเสร็จเลยนะ
แมนค่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เลขวิ่งแถวบ้านลุงอ่ะเขาให้ครึ่งเดียวลุงขาดทุนแบบเนี้ย
โอ้ เดี๋ยวนี้เรียกวิ่งกันยังไห้ครึ่งนึงเหรอคะ
เพราะว่าวิ่งศูนย์ข้างล่างนะวิ่งศูนย์ล่างแล้วก็มีศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หกมันก็ยังไม่เว้นมันยังให้ครึ่งเดียวอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอ
เอาเอาทีนี้ทีนี้สูตรโบราณนี่แหละเดินดี
้ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าสูตรโบราณข้างบนงวดนี้จะเป็น วิ่งศูนย์รองสี่
บนวิ่งศูนย์ รองสี่ค่ะ
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
ศูนย์สี่สอง
ศูนย์สี่สองค่ะ
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สามค่ะ
ทีนี้จะมีตัวกันอยู่สองชุด
ค่ะ
ศูนย์ห้าสาม
อันนี้ตัวกันศูนย์ห้าสามค่ะ
หกสองสาม
หกสองสามค่ะ
คือข้างบนนี่ เลขศูนย์มันมาได้ทุกหลักแต่ว่าแถวบ้านลุงอ่ะถ้ามาหลักสิบหลักหน่วยจ่ายครึ่งเดียวทุกประตู
โอ้
อ่าถ้าถ้าคนไหนชอบเล่นสิบหน่วยก็เล่นได้เลขศูนย์อ่ะ
ค่ะ
แต่บ้านลุงบ้านลุงไม่เล่นเพราะว่ามันจ่ายครึ่งเดียว
ค่ะ
ทีนี้ก็มาข้างล่าง
ค่ะ
ข้างล่างมีห้าสาม
ห้าสามค่ะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
มันวิ่งห้ารองสาม
อ่า วิ่งห้ารองสามค่ะ
จ้า แต่งวดนี้ลุงซื้อลอตเตอรี่ลุงเอา ลุงซื้อมาห้าสามแต่ว่าลุงจะแทงข้างบนไว้ด้วยลุงมีชุดเดียวที่ลุงจะเล่น
อ๋อห้าสามเหรอคะ
อืมห้าสาม
อืม ห้าสามแล้วค่ะ
เป็นศูนย์ห้าสามไม่ได้สามตัวจะแทงบนแทงล่างเลยด้วยชุดเนี้ย
อืมค่ะ
เออก็เรียกว่าตัวตัวเด่นสุดตัวตัวพีคสุดก็เป็นเป็นศูนย์ห้าสามแทงได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
ตัวเดียว
จ้ะลุงพัน
ของงวดที่แล้วลุงลุงขาดทุนเขาให้ครึ่งเดียว
โอ้วิ่งก็ยังให้เครื่องเดียวสิคะลุงพัน
อืม ลุงลุงก็เจอแต่แต่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์เก้าตายลุงเครื่องเดียวหมดตกประตูโอ้ยลุงเรา
อืม
ขาดทุนในบ่ไหว
ค่ะลุง จ้ะ
งวดนี้ละงวดนี้ลุงลุงจะเน้นอยู่ตัวเดียวคือเลขศูนย์หาสามมันจะมาได้ทุกประตูนั่นแหละ
ศูนย์หาสามแล้วค่ะเนาะ
อืมตัวกันมันจะเป็นหกสองสาม
ค่ะ
ขันไทกลัวเลขล็อกกับกเล่นตัวเก่านั่นแหละบักหกสองสามกับบักเก่าสองสามมาเลขสองตัว
โอ้ ค่ะ
อืมขันเขากลัวเลขล็อกกันนะ
ค่ะ
แต่แต่ว่าเลขศูนย์ข้างบนน่ะเขาจะมาได้ทุกหลักทุกหน่วยแต่ลุงมาเล่นลุงลุงเล่นเด็กตัวมากกว่า
ค่ะ
ตัวเขาตายเต็ม ขันเด็กศูนย์มาสิบหน่วยก็ได้ครึ่งเดียวไง ลุงก็เล่นเล่นแบบนั้น
อ๋อทุกงวดบ่คะศูนย์นั่น ที่ที่
ศูนย์มันติดสองงวดเลยเด้องวดที่ผ่านมาเขาก็จ่ายครึ่งเดียว
เออค่ะงวด
งวดนี้งวดนี้ด้วยเพราะงวดนี้ถามถามคนทรงเหล็กแล้วเขาบอกว่าเขาจ่ายครึ่งเดียวสิบประตูเลย
อืมค่ะ
อืมหมู่บ้านลุงแถวอำเภอพิมายเนี่ย
ค่ะลุงพันธุ์
แถวโนนสูงเนี่ย
ค่ะ
เราตามเบิ่งสูตรสูตรโบราณมันเดินดี
เดินดีเนาะค่ะสูตรโบราณเนาะ
สูตรใหม่มันบ่ดีหรอกสูตรใหม่มัน สูตรใหม่มันเข้าแค่ตัวเดียวเอง
จ้าลุงพันธุ์ได้ค่ะ
อืม
จ้าจ้า
โอเคเนาะเอาสูตรเก่าไปก่อนเนาะ
ได้ค่ะลุงพันธุ์
อ่าโอเคขอให้เซฟที่โชคดีทุกท่านทุกท่าน
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะลุงพันธุ์ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากอ่าลุงพันธุ์โคราชนะคะ พี่น้องคะสูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะคะสูตรโบราณงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของลุงพันธุ์กับเขาสูตรโบราณ นะคะเอาสำหรับสูตรโบราณมื้อนี้นะคะชุดบนนะคะบนวิ่งศูนย์กับสี่นะคะบนวิ่งศูนย์กับสี่ค่ะแนวทางมีศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สี่ สาม นะคะตัวกันมีศูนย์ ห้า สาม หก สอง สามนะคะพี่น้องคะล่างวิ่งห้ากับสามแนวทางค่ะมีหาสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามลุงพันธุ์สำหรับเลขวิ่งบนนะคะเราเน้นศูนย์ค่ะพี่น้องคะบนเน้นศูนย์ค่ะสำหรับตัววิ่งนะคะแล้วจับคู่นี่ลุงพันธุ์เราเน้นตัวนี้ค่ะพี่น้องศูนย์ห้าสามนะคะพี่น้องคะศูนย์ห้าสามนะคะล่าง อ่าวิ่ง เราเน้นตัววิ่งก็คือห้านะคะแนวทางคือห้าสามนะคะล่างเมื่อนี้ลุงพันธุ์เน้นบนเน้นล่างนี่เน้นห้าสามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของลุงพันนะคะงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะ อ่าเขา วิ่งล่างศูนย์นะคะเขาวิ่งล่างศูนย์แต่ว่าตัวจับคู่เนี่ย ตัวจับคู่ ลุงพันเราไปได้จับคู่ศูนย์หกนะคะเราจับคู่ให้ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์สี่แต่ว่าเลขวิ่งเข้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องด้วยสำหรับแนวทาง จากลุงพันโคราชนะคะพี่น้องคะแนวทาง รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งนะคะหนึ่งกรกฎาคมนะคะไปพี่น้องคะแคปหน้าจอด้วยพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจาก ลุงพันโคราชนะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากลุงพัน โคราชค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ของลุงพันโคราชนะคะแนวทางช่วงช่วงแรกนี้นะคะพี่น้องคะมีเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งถ้ามักถ้าชอบแนวทางของลุงพันหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมมื้อนี้ลุงพันเราก็เน้นทั้งบนทั้งล่างนี่เน้นหาสามนะคะมั่นใจหาสามมากๆนะคะพี่น้องคะ มีเพียงซ้ำนี้นะคะสำหรับแนวทางของลุงพันช่วงบ่ายนี้นะคะพี่น้องคะเอาแอกซิเดขอตัวล่าไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ